อ่าโอเคก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับกะเทยไม่เคยขาดทุนจ้าคุณพี่ อ่าวันนี้เราก็อยู่กับเกมนี้เลย Lucky Neko ในใจนะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานนะจ๊ะวันนี้เราก็ไปยังไงก็ไปเริ่มกันเลยนะมากับทุนพันหกสี่สิบนะจ๊ะ bet เท่าไหร่ ห้าสิบไปเลยอ่ะกดเองลองสนามแบบหนึ่ง แบบสอง แบบสาม แบบสี่ อ่ะ อ่ะ แบบห้า ไม่มา ตามด้วยเปิดเทอร์โบและไปเลยจ้ะสามสิบครั้งวะเริ่ม สองอ่ะเริ่มมาละ เออยันนะ อ่ะวันนี้เราก็อยู่กันกับอยู่กันที่เดิมเลยกับเมกาขีดเกม ดอท ซี ซี นะจ๊ะทุกคนจ้าอ้าว อ่ะอ่ะอ่ะได้ยินชื่อปุ๊บมาปั๊บได้ยินชื่อปุ๊บมาปั๊บเลยแซลมอนน้องแซลมอน oh no โอเคค่ะนะจ๊ะเล่นตามกลุ่ม Lucky All Time กันเหมือนเดิมคุณพี่เอออีดอกไหลอยู่นั่นแหละอ่ะไป นะ โอเคอ่ะหมุนกันต่อไปจ้า อ่าตามกลุ่ม Lucky All Time กันเหมือนเดิมเลยช่องทางการเข้าถึงเดี๋ยวไงทิ้งไว้ให้ตรงใต้คลิปนะจ๊ะนะจ๊ะพี่จ๋านะแล้วตอนนี้ก็มีกิจกรรมว้าว ว้าว Scatter Cow Har Har How ฮา วู้เลิศ เลิศจริง อ่ะแล้วตอนนี้ก็มีกิจกรรมพิเศษนะคะมาเลยสิบสี่ครั้งอีดอกพูดไม่โอ๊ยเอาทีละเรื่องอ่ะ เอางี้นะ เอางี้ โอเคเดี๋ยวค่อยพูดละกัน ลุ้นก่อน อ่ะ คืองี้นะ คืองี้ก็คือตอนนี้มีกิจกรรมนะจ๊ะ Mega Game Tournament คุณพี่ค่ะคุณพี่ค่ะติดตามรายละเอียดได้ผ่านทางทางหน้าเว็บไซต์เลยคุณพี่เออแข่งขันสล็อตแบบทัวร์นาเมนต์นะ สนุกสนานกันไปมีการแจกเครดิตฟรีนะจ๊ะนะจ๊ะอ่ากติกายังไงก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเว็บเหมือนกันแหละ อ่ะ นี่ ดอกคูณ คูณแปดคูณสิบไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาละอ่ะ อย่าลำนี้ลำไหลนะโอเคไป อีกมาอีกเร็วฮึบมีดอกค้างปะเนี่ยเออไม่ค้างจ้าลืมคลิกเฉยๆ อ่ะอ่ะ โอ้มันยังไงล่ะคุณ มันยังไงล่ะคุณ โอเค ฮะ งงเลยเหรอเออ ไปจ้าไปจ้า ไปกันยาวๆไปกันยาวๆเลยเออ ถ้าได้ถึงสามพันนะ ถ้าได้ถึงสามพันดิฉันจะโอเค เลิศ เลิศจบ จบจ้ะ นะเออตอนแรกบอกว่าถ้าได้ถึงสามพันดิฉันจะเล่น bet ละร้อยสามสิบครั้งนะ โอเคกูได้เล่น bet ละร้อยสามสิบครั้งจ้ะ อ้าว เอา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 ขออีกสุดท้ายได้ไหม ออกไปปุ๊บ bet ละร้อยเลยนะ bet ละร้อยเลยนะ ไม่น่าลั่นวาจาเลยดอกทอง อ่ะ ไหนๆก็ได้พูดกันไปแล้วเนาะคุณพี่เนาะมันก็ต้องทำตามสัญญานะเอออุ้ยเซ็ง อ่ะก็ขอให้มันเข้า free game แล้วกันนะ bet ละร้อยสามสิบครั้งอ่ะหยุด หนึ่งร้อย สามสิบอ่ะไป ไป ให้แม่เถอะลูก ให้ฉันได้กินวิสกัสนะจ๊ะเออวิสกัสนะ รอยัลคานินนะฉันจะซื้อให้หล่อนจริงนางเหมียว อ้าว มันมาอ่ะ อ่ะเซลอง เซลเออเบลเบล ฉันขอเขา free game bet ร้อยหนึ่งได้ไหม นะ ถือว่าสงสารฉันเถอะพี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยดอกเออ พอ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 สาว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 อ้าวอ้าวเอ้ย คุณคะดิฉันกัดปากตัวเองค่ะคุณอ่ะโอ๊ย ไปอีก เออเออ เออแบบนี้แบบนี้สิแบบนี้สิมาอีก แบบ นี้สิจ้าแบบนี้สิมาอีก อ่า ปีปากเลย ไม่เลิศเลย อ่ะ อ่ะอ่ะยังไงยังไงสินี่มาอีกแซลมอลแซลมอลแซลสมอล เอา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 เออเออมันได้อย่างงี้อีก อีกทีหนึ่งสิ อีกทีหนึ่งสิ ทีหนึ่งได้ไหม เออ มามาสิจ้าอ้าวไหลไหลต่อไหลเอเลิศ เลิศไหลอีกเคอีกจ้ามา แม่มา แม่ เอ้า คูณสี่คูณสี่ไปเลย อีกไหม โอ้โห นี่ของจริงเป็นอย่างนี้ค่ะนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็นึกว่าจะเสียสละคุณ แม่ แม่อะ อะยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ฮะ ยังไงล่ะ เอาละค่ะวันนี้เราก็มาสรุปเกมกันเลยคุณค่ะดิฉันไม่อยากจะแบบว่าเสียเวลาอยู่กับเกมอีเหมียวนานนะมันจะดูดคืนอ่ะวันนี้เราก็มากับทุน หนึ่งพัน กว่าๆนะจบกันไปอยู่ที่ ห้าพัน นะจ๊ะนะจ๊ะกำไรล้วนๆนะจ๊ะอ่าสำหรับคนที่กำลังดูอยู่นะคะคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะจ๊ะติดตามคลิปกันได้นะลงกันทุกๆวันเลยคุณพี่ค่ะฝากช่องสำรองกระเทยไม่ค่อยขาดทุน วี สอง ไว้ด้วยอยู่ข้างล่างใต้คลอคอมเมนต์เลยโอ้ยลิ้นพันกันคุณสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าเด้อโอ้ยพอได้กินเบียร์คุณพี่ค่ะวันนี้ไปก่อนจ้าต้องไปกินเบียร์จ้ะบายจ้า